อะไรไหมทุกคนไป
เดี๋ยวใครยังกินอะไรอีกอ่ะ
<laughs> ผมเอง
เอี้ย
อ๋อ <laughs> ผัดคิวอ๋อผัดคิว
6 โมงแล้วพี่หนู
6 โมงเหรอ
J0WF has supported with 30 gems.
เยอะอยากออกเมืองแรกว่ะ
อุ้ย เจ้าฟิล์ม30 gem ขอบคุณครับ
เมืองที่เราเล่นประจำด้วยดิประเด็นเนี่ยไม่ได้ออก
ขออนุญาตนะขออนุญาต reset
แป๊บนึงนะผม
พี่ต้องจิบกาแฟป่ะ
ถ้าผมเอาจริงผมขอโทษ
อุ๊ยเราเยอะพี่
<laughs> ไอ้เกดมึงอร่อยยังไงน้อง เหมือนกูเลยเฮีย
这又是老外吗？
เอ๊ะ
啊？
ย่าย่าย่า
ตรงปุตรงตรงปุตรง
บอกชื่อได้ก่อนเลย
ปจี้ใต้ขวา
บอก
เย้
啊？
ไอซี อีกเลฟอีกเลฟ
中国话，
อุ๊ยกดผิด
ว้า เฮ้ยแล้วทำไมคุณกิตโดดเร็วจังอะ
你中文大学个。
ฮะแล้วเราไปไหนล่ะพี่
โบดอยาก
<laughs> โอ้โดนเร็วจริง
สูตรใหม่อะสูตรใหม่สูตรใหม่
กูไปกูโดดเร็วจังวะ
<laughs>
เมื่อเล่นง่ายเลยอย่างเงี้ย เฮ้ย โกดังคู่พี่โกดังคู่
ซื้อมาโกดังเอ้ยโกดังเรือโกดังเรือ
เอ้ยแค่สองตีนะแค่ตรงนั้นเลยเว้ยง่ายๆเลยอันเนี้ย
สวยจัด
โอ้ยแล้วเพื่อนเราแม่ง เฮ้ยพี่ก้าคนเดียวเลย แย่แล้ว
อันนึงก็
วันวีเทนโบ
เฮ้ย อะไรวะนะ
เฮ้ย ทำไมเพื่อนกูไปก่อนพี่กูอีกวัน
เฮ้ยมีคนวิ่งมา ไอ้เฮียนี่
พี่
หนีมาเฉย
โอ้ยังไม่มีปืนเลยสวยพี่
ไม่หนีมา
ให้โยอีเกอร์ตัวหนึ่งอะไรไม่รู้ตัวหนึ่งพี่ตรงไหนไม่รู้ตัวหนึ่ง ให้นี่สรุปจีนหรือญี่ปุ่นเนี่ย
มีแค่9นัดเองว่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป39นัดเฮ้ยมีนะกระสุนไปเร็วกิดเร็ว
ผม30 นัดพอพี่มา
กระสุนอะไรเขียววะ
ผมพี่มองมาหน่อยมองมาหน่อย
คิวพี่เล่นเลยพี่เล่นเลย
เออวิ่งอยู่ก้าวิ่งอยู่ เฮ้ยเห็น เอาล้มแล้ว
สวยพี่
สวยก้าเหลือตีปะเหลือตีปะมันจะเหลือตีปะเฮ้ยวิ่งมาก้าวิ่งมา
สวยพี่
ล้ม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 คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์มีอีกมีอีก
สวยพี่
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยในโกดัง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ล้ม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 เหลือโกดัง
ผมจะผ่าน
ตรง
เหลือโกดัง
ให้อยู่พี่
มาผมมาผมเข้าไปโกดัง
นอกหลังโกดังพี่
รอแป๊บเดี๋ยวชี้ขวามา แฟดให้ก้าใกล้ๆใช่ปะแฟดไปหนึ่ง
ผมได้ซ้ายโกดังพี่ผมได้ซ้ายโกดังขาด
เออใกล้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 
อ่ะแฟดไปหนึ่ง แฟดอีกหนึ่ง
ผมได้ซ้ายโกดังขาดเลย
แฟดอีกหนึ่ง
ไปพี่ไป บริซอง
ใกล้ไม่มี
เฮ้ยนั่นมันติดขาวปะ ไปพี่หนึ่งสอง
ผมแฟต
ข้างล่างนี่กล่องนี้
ป๊อก
เข้าหัวเม็ดหนึ่งเข้าหัวเม็ดหนึ่งติดหัวแล้วนะ สวยตัวท้ายน่าจะโกดังตัวท้ายน่าจะโกดังนี้น่าจะโกดังนี้น่าจะชุบเพื่อน ดีได้ดีได้ เดาว่าติ๊กสามนะเดานะเพื่อนมันน็อกอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้ซ้ำ ถ้าชุบมาเป็นสองพี่ซ้ำไปหนึ่ง
ริ้วริ้วริ้ว เพื่อนบอกเพื่อนชมเหรอพี่
ไปเดินเคลียร์ปะ
อะไรพี่มียาปะผมไม่มี
ริ้วริ้วริ้ว 6 6 6
มีนี่
ยา
drop ละ drop ละ drop ละ
ขอหน่อย
7 7 7
เอายาน้ำปะกะยาน้ำปะ
6 หรือ7วะ
drop ละ
เอาพี่เอา
drop ละ ไป
แป๊บ
โอเคไป
พี่ของปะ
มีรออยู่ พี่เดินกำแพงนอกนะ
กำลังใจเยอะจัง
<laughs>
<laughs> จีนรุ่นไหนเนี่ยกูไม่เคยเจอนะรุ่นเนี้ย
อ้าวมันไม่มีคนมาชุบอ่ะ
มันไม่ซ้ำว่ะ
เออ
ไม่มีของเลย
เฮ้ยเก็บบูชิเพื่อนมานะ ชุบได้อะ
ครับพี่
ขออนุญาตเก็บเป็นคอแบบ
เพื่อนอยากได้เอาเราจัดอ่ะ
จริงจริงจริง นิสัยดีพี่เพื่อนนิสัยดี
<laughs> เพื่อนนิสัยดีอ่ะ
เพื่อนนิสัยดีมาก ริวริวริวอย่างเดียวเลย
cheer up อะ cheer up cheer up ขั้นสุด
ริ้วริ้วแปลว่าอะไรอ่ะริ้ว ริ้ว
cheer up cheer up มันเหมือนแบบมันคือเลขอะพี่
มัน ไม่แต่จริงๆนะไอ้ถ้านึกถึงไอ้เนี่ยเวียดนามอ่ะเวียดนามจะพูดลื้อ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 คือตายหมดอ่ะ
หรอ
<laughs> เออใช่ใช่ใช่เวียดนามมันจะนกบอกว่านกบอกว่าทูนกไฮนกไฮริ้ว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 เลยคำนี้เลยมันสอนกูมา <laughs>
เหี้ย
เหมือนแบบว่าเวลามันชมอะภาษาจีนอะริวริวริวอะที่มันชอบพิมพ์มันผมเคยเห็นอะ
เราเก็บบูชิเพื่อนมาแล้วฮะ
เก็บมาแล้วพี่
โอเค ไปชุบเดี๋ยว smoke ให้ smoke ให้ลง
นี่คือเราหมดเลยเหรอพี่
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ยังมันเหลืออีกตัวไม่รู้ไปไหนอ่ะ
อยู่เนี่ย military base
โซนนี้ก็ยังไม่ฟาร์มอ่ะ มีกิฟแท่งเหลือนะเอาปะ
มีดากูนอฟ
ไม่เอา
ผมเอาพี่
กิฟแท่งดรอปไปตรงประตูนี้
เลโซนแม่ง drop อะไรตรงเรารัวๆเลยเนี่ย
เพื่อเราอีกนาทีหนึ่งเกิดเอ้ย กิจฟาร์มบ้านติ๊กฟ้าปะใช่ปะใช่กิจไปต้นเกมอ่ะ
เออใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค
เอ๊ะ
น่ะติ๊กฟ้าติ๊กฟ้าโอเคโอเคโอเค
เออใช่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 
มีไอ้ดาวดรอปเลยก็บอก
ผมไม่เอาแล้วพี่อยากได้คูณหก
ยังไม่ฟาร์มเลยฝั่งนี้ แต่ตัวท้ายอยู่ไหนวะเนี่ย ไปเอารถแป๊บเดี๋ยวมา เรามีรถอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับได้ออกเมืองแรกแล้วครับวู้ฮู้
เย้ในที่สุดในที่สุด จะร้อง
ผมเอ้ย first aid เต็มเลยพี่มีใครขาดไหม
ได้ละเดี๋ยวอันนี้ฮะเดี๋ยวหาข่าวอะไรนะคุณไก่อ่ะ
ใช่ผมอยากได้คูณ6
น่ามีอยู่ เออน่ามีอยู่ฝั่งพี่พี่ดู เฮียสโมกว่ะของจำเป็นทั้งนั้น เราจะพกแค่สโมกลูกเดียวไม่ได้นะ
ขออนุญาตนะครับ
เพื่อนเรามาอย่างวะเพื่อนเรากำลังร่อนมา สแป๊บเพื่อนเรา <laughs> ลงไปใช่ปะไปเจอตัวเสก
เออไปเจอตัวเศษตาย เหงาเลยอะเพื่อนอะ
เพิ่งกูก็เพิ่งเกิดมา
กูก็ดูทรง แล้วน่าจะใช่จริง
เออ เราควรจะไปรับเพื่อนเราแล้วขับไปฝั่งโรทฮอกปะหรือว่าเราควรจะยังไงดีวะ
ไป
เพื่อนเรายังไม่ฟาร์มเลยอะเราไปเอารถอีกคันก่อนปะรถร้อยอะเอาปะ
เอา
โอเคโอเค เออจะได้แบบมีแก๊งไปซุกซนได้แล้วแก๊งไปเติมได้ มีนะรถฮอกอะมันยิงกันอะ
ไม่มีพี่ไม่มี คนน้อยคนน้อย ฮึบ
โอ้โหเปลี่ยน skin ด้วยเฮีย
อนุญาต
โอ้โห
วันพุธเรา
สดจริง
วันพุธมีแลมโบเข้ามา
เออ
ใช่ปะ
ไอปกติ
ปกติ
ใช่ เอ้ยเออว่ะแต่มันก็มี skin เก่าเข้ามาด้วยนี่ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนจะมี
เออเอ้ยเพื่อนเราไปเลยเพื่อนเราไปเลยกล้าเพื่อนเราไปเลย
อยากซื้อด้วย BP อ่ะ
เฮ้ยมอไซ
มันไม่มีดิ
ค์กินมอไซค์กินมอไซ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ค์
ได้
จักรยาน
โอ้ย
พี่ได้
กินที่หน่อยกินที่หน่อยกินที่หน่อย
จักรยานนี่ว่ะ เฮ้ยแม่งโคตรเฮ้ยเดี๋ยวเกินไปว่ะ
เฮ้ยผมยิงลงไปนัดหนึ่ง พี่สปอยหน่อย
เกินไปว่ะ
ล้ม
เฮ้ย วะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเก็บของนะเพื่อนไม่รู้ตี้มันอยู่ไหนนะมันขับออกมาจากรถฮอกไม่มันขับมาจากรถฮอก ตี้รถฮอก อ่ะเพื่อนเรามาเก็บของมาเพื่อน โอ้ย เฮ้ยพี่เพื่อนมั่งฟาร์มบ้านเดียวมีคุณแปดด้วยสัตว์
พี่ผมมีกุญแจนะไปเอากุญแจไหม
ไปเดี๋ยว
ไป
ย้อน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 
ฟาร์มดีกว่า เอ้ยแล้วเพื่อนบอกขุดทิ้งกู
ติ๊กฟ้าติ๊กฟ้าติ๊กฟ้า
มันยิงผมด้วยอ่ะ
ใช่เหรอ
ตาตาสร้างตาสร้าง
เฮ้ยแต่เพื่อนมี skin G เซลนะ
เอ้ยแต่เหมือน skin ไอเคสมันเติมด้วยปะ หรือว่า skin PNC ปะสีม่วงๆอ่ะ สวัสดีครับพี่น้องน้องผู้หมาน้องชายสวัสดีครับซิกรีสวัสดีน้องกินกับกาแฟดำน้องกาแฟดำไม่มีน้ำตาลครับ โอ้ไม่พี่ใช้กล้อง Lumix ครับน้องไออะไรวะ S5 มั้งหรือ A5 นะชื่อมันประมาณนี้ S5 มั้ง เฮ้ยเฮียยังยิงกันอยู่เลยโอชังกิ เฮ้ยมีร่มโดดด้วย <laughs>
สักหน่อยวะพี่กินสักหน่อยวะ
อันนี้สแกนก่อน
เช็คก่อนเช็ค
สแกนก่อนสแกนก่อน
สแกน เฮ้ย
ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แล้วผมเข้ามาผมไม่รู้จะเก็บอะไรอ่ะ
มีร่มด้วยว่ะพี่มีร่มด้วยว่ะมีร่มมา emergency อ่ะ
เชี่ย
น่าสนใจว่ะ
นี่คูณหกเองคูณหก
อุ้ย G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  คูณหกกับมินิ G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 
แม็กมีแม็กเหลือด้วยนะ
แม็กเหรอพี่ แม็กจริงแม็กจริง
มีคนลงบ้านนี้โดดลงเอ้ยโดดล่มลงบ้านนี้เมื่อกี้
อาเชิบ
ตี้มันน่าจะอยู่ฝั่งบ้านนั่นนะ
โอ้เดี๋ยวเรากลางวงเลยเราอยู่ตรงนี้เลยปะล่ะ
รออะไรอ่ะ เนี่ยลายรถนะลายรถปะล่ะเราอะเนี่ยลายรถกันเนี่ย
มันมี airdrop นะ ไปเอา airdrop ก่อน ไปละลายรถเรา
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนเอา airdrop ไปแล้ว
ที่ไหนที่ไหน เฮ้ยกล่องนี้ใครเอาไปวะ
อุ้ยมีเสียงพี่มีเสียง
เฮ้ย
น็อกเลยแฮกปะเนี่ย
เข้าไปแล้ว bro
พอไปแดด จอดรถไว้ที่ลานรถละ มันตัวละเมื่อก่อนคือตัวละ80,000ปัจจุบันตัวละ60,000กว่าน้องผู้พา เอ้ย FF Gaming ขอบคุณครับ
ไม่น่ามี
น้องเซฟเหมือนเดิมนะน้องเหมือนเดิมเลยน้องไม่ได้ปรับอะไรเลย วงเราด้วยพี่บ้าว
อีอา
รอสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็มีคนมา
ได้พี่
เฮ้ยในเมืองน้ำมีคนยิงกันเนี่ย <laughs> เมืองน้ำอะสไนอะ
ผมเนียนปะผมเนียนปะ
เออไหน
เนี่ย มองเห็นผมปะ
ไม่เห็นมันคืออะไรอะ
เหี้ยผมใช้ skill ดิ
ไม่ใช่เหรอพังตัวเหรอวิชาพังตัวเหรอ
พรางตัว
กิลลี่เหรอกิลลี่เหรอ
อืม
เฮ้ยเริ่มโดดกี่ตัววะน่ะโดดไปแล้วนะโดดไหนวะ
โดดยัง
โดดไปไหนวะไม่ต้องดูอยู่
บนหัวเราปะเนี่ย
อ๋อนี่โดดมาบนหัวเราใช่บนหัวเราบ้านเล็กบ้านเล็กเห็นไหมล้มเดียว
เหี้ยแล้วบนหัวเอ้ยแล้วเอานะเอานะ
เอาเดี๋ยว
แบบนักแข่งเลย
หนึ่งสองสาม
เหี้ยแบบนักแข่งเลยอ่ะเราอ่ะ
โดดไปหนึ่ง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  โดนต้องไปหนึ่งเนี่ย
แบบนักแข่งจัดอ่ะเอ้ยแล้ว
ลงบ้านนั้นตัวเดียว
มันลงกลางทุ่งเหรอ
มันลงกลางทุ่งอ่ะ
เอามันเอารถ
มันเก็บรถ
เฮ้ยเนี่ยเพื่อนมัน
อุ้ยพี่
เฮ้ยถอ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 ยบนเขาแล้วบนเขาโพบนเขาโพ
น่าโดนยิง
ไปไหนเนี่ยเดี๋ยวควันกูไม่ทำงานอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวควันกูไปไหนเนี่ย
เฮ้ย สมองให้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 สมองไปสองลูกแล้วสมองให้ก้าวหน่อยเดี๋ยวขับรถไปช่วยเดี๋ยวขับรถไปช่วย
เฮ้ย เฮ้ย
พี่แป๊บนึง
เฮ้ย
กำลัง
ได้
ขับรถไป
โอ้
รอดไหม รอดนะโอเคโอเคโอเคงั้นจอดรถที่เดิมนะ
<laughs> รอ
เฮ้ยมันขับรถมา
เอ๊ะควัน
ใคร
ขับรถมา
ไม่ใช่รถเรา
จริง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 ไม่มันขับรถมาพี่มันลงรถมาแล้วไม่
โอเค
มันขึ้นเนินอยู่
ไอ้ขับมาขับมาจริงขับมาจริงขับมาจริง
มาจริงพี่
เฮ้ย
พี่เอาให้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 
มันไหวหรอมันจะไหวกับเราหรอ
น่าจะน็อก
ไอ้เหี้ย วันสองสวย
ล้มสองแล้วล้มสามแล้ว
กวาควันหน่อยกวาควันหน่อย
รัสเซียมาหลังเรา
กวาควันหน่อย
โอ้โหสามตัวด้านหลัง
ไหวพี่ไหวไหว
สามเลยเหรอ
เออสามตัว
มันเยอะจังอะ
ใช่ใช่ใช่
คุณกิต ขอโทษที่เป็นภาระนะพี่
ว่าไงพี่
Bro revive me bro revive me
ไม่เป็นไรพี่
กำลังฮิว
bro bro revive me bro bro you can revive me bro
ควันไปก่อน
เฮีย
เฮ้ย
ควันไปก่อน
พี่ระวังเน็ตผม
เฮ้ยใครอะมันเน็ตไอ้เหี้ยเห็นเป็นลูกเลย
มีคนขับรถมาอีกพี่ทางเดิม
ตัวท้าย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 ที่มัน
คุณเกียรติ
ตาย
สวย
เหลือสมองหน้าพี่เหลือสมองหน้าพวกพี่
เรื่องมาเจอผม
โอเคผมกำลังไปพี่
เอ้าโอ้โหเพื่อน
เห็นแล้ว
อยู่หลังหินพี่ติ๊กพี่เลยก้า สวย
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง ที่เหลือไม่รู้
ได้พี่ผมกำลังวิ่งไปช่วยพี่ เป็นนะ
หลังสมองหลังสมอง
เฮ้ยผมโดนยิง โอ้ดีนะมันไม่แม่น
ล้ม
น้องเหรอ มีอีกปะ
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนอยู่แถวนั้นละ
ขวาขวาขวาออกขวาไป น็อกน็อกน็อก
ตัวท้ายแล้วนะ
รู้แล้วอันนี้
เฮ้ยที่เดิม
ยิงอยู่
หลังน่าจะหลังต้นไม้พี่
เดี๋ยวผมแฟด ผมมีแฟดผมมีแฟดแฟดนะ
อ๋อได้
แฟด
ตาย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 
เฮ้ยเจอแล้วพี่หลังต้นไม้ตายแล้ว
หมดหมดหมด
แล้วก็มีเขาโซนเนี้ยพี่
อ่ะ
เฮ้ยมันเล็งจากบ้าน
โอ้ shit โอ้ shit หนักลงจัดโอ้ shit
หมดไปยังวะ
ตอนเล่น M4 แล้ววะ
ผมเจอมาละ มันอยู่แถวเนี้ยพี่
หัวดีวะ
I'm chilling I'm chilling bro
ยิงไม่โดนอย่ายิงได้ไหม
โดนอยู่พี่
ข่มขู่ไปทีนึง
เฮ้ยมันยิงยางแทน แต่มันยิงไม่โดนจริงนะผมเดินไปเก็บของได้เลยอะ ผมบอกเลย ผมอยากเปลี่ยนเกาะ
มีเกาะสามอยู่ตรงเนี้ยเหลือ50ตรงเนี้ย ติ๊กฟ้า
เฮ้ย ได้พี่ผมเอา
ชิวชิววงเราชิวชิว ไม่ไปด่าไอ้ตี้ขวาดีกว่าวะแม่งยิงนักหนาจังเลยวะ เฮ้ยหลังมาหลังมาหน้าพี่หน้าพี่กำลังวิ่งมา ล้มจากตี้จากโพตี้จากโพไอ้ไม่ตัวนึงไม่นึง เห็นหน้ากูเห็นหน้ากู
เพื่อนโดนยิงแล้วไม่ขยับเลยอ่ะ
ข้างหน้าเลยไอ้กิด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 ติดฟ้ากิดสายสาย
อ๋อเฮ้ยอะไรอ่ะ
เออสวย มันจะยิงพี่ไงมันจะยิงพี่ เออมันจะยิงพี่ไหม
ไม่แล้วมันไม่เห็นผมว่าผมใส่กีรี่
เออ ใช่ใช่มันจะยิงพี่เนี่ย
รั่วเลยเฮ้ย ผมเดินเป็นเพื่อนเลย
หมด
อุ้ยพี่ขอบคุณมาก
โอ้ย
ที่ผมเหมา
เก็บของให้พร้อม
อูอีอา อูเอ เหี้ยละ
ไปหนึ่งนะผมว่าผมต้องเก็บฟันก่อน
โอเค ต้อง เราต้องฉีกขวาหน่อยอ่ะไปช่วยกดไอ้ตี้ที่มันยิงไอ้ก้าตรงเนี้ย
เออมันอยู่ขวามันอยู่ขวาเนี่ย
เอาให้หมด เดี๋ยวเอาไงเดี๋ยวพี่เป็นตัววิ่งเข้าบ้านนี้ให้ก้า พี่จะวิ่งเข้าบ้านแล้วก็ตบหลังมันอ่ะ
มันจะมาหาเราพี่มันจะมาหาเราละ
เข้าใจเลยเข้าใจเลย พี่วิ่งเข้าบ้านมาละเดี๋ยวพี่กำลังตบหลังให้แป๊บนึง พี่ยิงได้อะแต่ว่าต้องรออีกแป๊บหนึ่งอะประมาณนาทีหนึ่ง
โอเคพี่
กว่าจะวิ่งไปชิด อยู่ประมาณติ๊กเหลืองก้านเลยใช่ปะ
เฮ้ยมันมีรถถังด้วย บ้านนี้เลย
อ๋อโอเคโอเค
มี 3 คนนะที่ผมเห็น
โอเครู้เรื่อง
เฮ้ยมันขับรถมาแล้วพี่ออกซ้าย
มุ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงใครอะเสียงรถพี่กายใช่ปะ
เฮ้ยอยากได้รถ ไม่เสียงรถมันน้องรถพี่ติด
อ๋อ
อย่าลืมเอารถมานะ
มันกลับมาอีกแล้วเห็นปะ
กิจอย่าลืมเอารถมานะกิจ
อ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่มันจะมีรถคันหนึ่งสี่ยางอยู่อะ
ได้พี่
คุณกิต มีรถปะ
ผมชนได้นะพี่ ผมชนให้ผมชนให้
เฮ้ยไม่อยู่บ้านแล้ววะออกไปแล้วออกไปแล้วนี่นี่อยู่เนินหน้าพี่อยู่เนินหน้าพี่
<laughs>
ไม่ได้พี่
พี่เยอะไปละ
ขับรถออกขับรถออก
ไปไหนดีพี่
ไปช่วยพี่กินดีกว่า
ไอตัวหน้าพี่ขับรถออกขับรถออกแล้วออกแล้วออกแล้วอันนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ทางติ๊กพี่เลย
เฮ้ยนี่ไงทุ่ง
แยก
สเปรย์ให้อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เราจอดไหนดีพี่
เราอยู่แถวนี้ได้อะหรือเราจะทิมก็ได้เหมือนกัน
รอก่อน ขอรถได้ปะขอพาไปเอารถให้หน่อย
ได้พี่ได้
คันนี้เหมือนใช้ได้ปะติ๊กฟ้าเนี่ย
เอาพี่เอารถเลย
ได้จะได้
ใช่ปะเออจริงๆควรเอานะ
เฮ้ยพาไปเอาหน่อย
เฮ้ยอ๋อ ได้พี่ ผมเก็บให้คันนี้
เฮ้ยพี่ขอ
เฮ้ยเอาจริงปะเหมือนเราจะทิม
ได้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 พี่เอาเลยพี่
รถพี่มันจะพัง
โอ้โหวงเรา
เอาเลยพี่เอาเลย
เฮ้ยมันอยู่บ้านนู้นบ้านนู้นบ้านนู้น
ว่ะเฮียวงเรา เออแต่วงเราว่ะแต่วงเราว่ะเห็นปะ
นู้นบ้านนู้นเห็นปะ
อ่า ตอนนี้วงเรานะตอนนี้วงเรา
ไป
พี่คมมาก
สวยก้า วงเอาละวงเอาละชิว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 
อุ๊ย เอ๊บเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โทษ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  มันเป็นอะไรวะ
ไฟ
มันเป็นอะไรวะ
ไหม้แล้วพี่
นะพี่ขึ้นไปข้างบนก่อน
เฮ้ยมีรถวนสายมานี่นี่นี่ติ๊กฟ้าติ๊กฟ้า
เออรถถังด้วยเหี้ยรถถัง
เฮ้ยแต่ถ้ามันมา
รถถัง
ถ้ามันมาจริงลุมสเปรย์นะ เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนขับมาเนินนี้ขับมาเนินนี้เพื่อนโดนเพื่อนโดนติ๊กฟ้าติ๊กฟ้า
ปิงฟ้าเหรอพี่
ใช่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 เพื่อนโดนเพื่อนโดน
ได้ได้ได้
ช่วยกัน
ขับกับโอ้เจ็บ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 ไปขับหนีเพื่อนไปแล้ว ขับหนีเพื่อนไปแล้วขับหนีเพื่อนไปแล้ว
มันเล่นเนินนี้พี่มันเล่นเนินนี้ผมปิงให้ละ มันเล่นส้ม เอ้าแต่มันไม่รอดพี่ มันจะพักลบไป
ในบ้านในบ้าน
ผมไม่ชอบวงสุดท้ายอย่างนี้เลยวะเล่นโคตรยากอะ
ไอ้พวกรถถังอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเหี้ยรถถังมันอ้อมแล้วขึ้นมา
ลุมสเปรย์นี่ลุมสเปรย์นี่ถ้ามันมาลุมสเปรย์นะ มุมพี่เซฟละ โอ้รถเอ้ยเอาไงนะเอาไป
ใครมี สุดผมเยอะด้วย
กระสุน
เออคือขอแค่ให้รถถังขับมาหาเราอะคือขับมาหาเราคือดีมากยิงแม่งให้ระเบิดไปเลย
ยิงไล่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 น่วมแล้วพี่รถถังน่วมแล้วผมว่า
เหี้ยมันหลบมันหลบ <laughs> มันโลกอยู่มันโลกอยู่
นวมเล่านวมเล่าจริงๆเดี๋ยวระเบิดแน่ไม่ใช่ปัญหาว่าผมว่าชิวเลยชิวเลย
ที่บ้านที่บ้าน
มันก็ต้องออกนี่มามันมีเนินไหนป่ะพี่กิน
นี่คือตรงโซนพวกพี่เล่นได้เลยเนี่ยเห็นปะแปะฟางนี้ก็ได้กะเราอยู่กลางวงแล้วอะกล้าเอาง่าย อัน <laughs> นั้นเราอยู่กลางวงแล้วอะ เฮ้ย
เฮ้ย
ติ๊กมีคนแถวแถวหลุมเออใช่ใช่ใช่
เข่าเดิมเหรอเข่าเล่าเหรอ
ฮะ
หลุมเก่าเราหลุมเก่าเราอะ
โอเคโอเค
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
อีกแล้วเหรอ
ล้ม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 
แค่ลมวะ
Nice
เพื่อนทำอะไรเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยเอาสมองให้เพื่อน
เอ้าเพื่อนล้ม
ชุบได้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 เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวไป
เฮ้ยมีอีกตัวพี่
ไปกิน อ๋อมันนอนอยู่ต้นไม้นี่
พี่ฝากหน่อยกะ
ชิลลิ่งกำชิลลิ่ง
สวยกะ
ตาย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 
เหลือแค่บ้านแล้วเหลือแค่บ้านแล้ว
ต้นไม้เหรอพี่ต้นไม้ตายเหรอ
ตายตายตายละไปฝั่งซ้ายเราอะ
อ่า
เรื่องครับ
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
อุ้ยพี่
สวยกะ
ฝั่งนี้มั้ง
แชมลอยแชมลอย แชมลอยเลยพี่เบ้า
เฮ้ยมันจะไปเอารถว่ะ
เฮ้ยผมซ่อมก่อได้นะก่อใครพัง
แชม
ตาย
ไอตัวสไนด้านซ้ายพี่ตายอย่างเมื่อกี้อะ
ว้า ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเคไอตัวปุ้งมือฮะ
แต่ไอตัวเพิ่มเมื่อกี้ไม่ใช่ไอตัวนี้มันเพิ่งมาใหม่
ตัว ตัวตัวเมื่อกี้มาจากไหนไม่รู้
อ๋อ
นี่ mark เหลือง mark เหลือง mark เหลือง
รถถังขึ้นนะรถถังขึ้นรถถังขึ้น
ไม่มี
รถถังกำลังขับมาก้ารถถังกำลังขับมา พี่จะไปเอาระเบิดนะพี่จะไปเอาระเบิดนะ
รถถังเป็นรถถังเดียวป่ะพี่ใช่ปะ
mark เหลืองผมมีตัว
อุ้ย เฮีย
เอ๊ะทำไมหายสองวะ
เจ็บลงหินพี่เจ็บเจ็บเจ็บชุดกิลลี่เจ็บ
เห็นละเห็นละ ระเบิดไประเบิดไป
เราควรเล่นเลยปะ
ก็ถ้าอยากอ่ะ
กำลังนัวนัวปะผมขอขับไปชิดพี่
เฮ้ยเอาดิ โอ้ยไหนโหด
อุ้ย เหลือตัวเดียว
เฮ้ยตัวนี้ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้
เอ๊ แป๊บนึงนะแล้วเมื่อกี้ใครปาระเบิดใส่กูไอ้สัตว์
เหี้ยในที่สุดก็ได้ไก่3
แม่ง
ชั่วโมง4 ชั่วโมงพวกเรา
แต่เราเกือบแล้วนะพี่เกมที่ผ่านมา
แต่ก็เกือบอยู่
มันเกือบแล้วอะ
การเปลี่ยนแปลงมาพี่กินมาคือการเปลี่ยนแปลง
ไม่กูว่าคนจีนเมื่อกี้มันอยู่กับเราท้ายวงกันเลยเว้ยก้า
เมื่อกี้แม่งแฮกเพื่อนเราแม่งแฮก
เหี้ยเพื่อนหล่อ แม่งอยู่กับเราจนถึงช่วงท้ายนาทีสุดท้ายอ่ะ